ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ และก็ผมก็กำลังตอบปัญหาให้กับแฟนรายการ อีกท่านหนึ่งนี่เขียนจดหมายมาบอกว่างี้ อันนี้ก็ได้มาจากการไปบรรยายนะ เป็นไปได้ไหมว่า ปุ๋ยเคมี 15 15 15 ที่ข้างกระสอบ แต่จริงๆแล้ว มีปุ๋ยแค่5 5 5ถามว่าเป็นไปได้ไหม คำตอบคือ เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ คือ ถ้าเป็นเช่นนั้น เราถือว่าท่านกำลังได้ปุ๋ยปลอม ผู้ผลิตติดคุก แล้วก็มีโทษ หนักหนาสาหัสทีเดียว นะครับเพราะว่าตามมาตรฐาน ปุ๋ยเคมี เวลาเราบอกว่าเราผลิตปุ๋ยสูตร 15 15 15 ไปตรวจวิเคราะห์ ต้องได้ 15 15 15 จะเป็น 15 16 17 ก็ไม่ได้นะ ถือว่าเป็นปุ๋ยด้อยมาตรฐาน จัดอยู่ในขั้นเป็นปุ๋ยปลอมเหมือนกัน ผิดกฎหมายเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เวลาท่านจะซื้อปุ๋ยเคมีเนี่ย ผมแนะนำว่า เราต้องเลือกซื้อปุ๋ย จากบริษัทมาตรฐาน นะเพราะอะไรครับเพราะถ้าบริษัทมาตรฐานกว่าที่ปุ๋ยแต่ละกระสอบจะออกจากโรงงานไปถึงร้านค้าไปสู่เกษตรกรได้นั้น มันจะต้องมีฝ่ายตรวจสอบคุณภาพ นะว่าปุ๋ยที่ได้มานั้น ตรงตามสูตรจริงๆนะครับนี่มันถึงจะมาตรฐานอย่างนั้น ถ้าได้มาแค่555นี่โอ้โหนี่โกงหนักเลย นะโกงหนักเลยครับ แต่วันนี้ เรื่องของปุ๋ยนั้นนะ เรา ไม่สามารถที่จะมองด้วยสายตาแล้วรู้ เพราะอะไรครับ เราจะรู้เมื่อไหร่ เราจะรู้เราอาจจะต้องแบ่งปุ๋ยที่ซื้อมาเนี่ย แบ่งจำนวนมา แล้วก็ไป ติดต่อเจ้าหน้าที่ ขอให้เขาช่วยตรวจให้ ว่าได้ตามตัวเลขหรือไม่ นะฮะแล้วเราก็เอาผลนั้นไปยืนยันไปฟ้องร้องเพราะฉะนั้นเวลาซื้อปุ๋ย ควรจะซื้อปุ๋ยจากร้านที่มีหลักแหล่งชัดเจน ชื่อร้านอะไรตั้งอยู่ตรงไหนและเวลาซื้อ ต้องขอใบเสร็จ เอาไว้เป็นหลักฐานว่าข้าพเจ้าได้มาซื้อปุ๋ยสูตรนี้สูตรนี้จากร้านของท่านจริงเมื่อวันนั้นวันนี้ สิ่งที่ต้องไม่ทำนะครับ คือการซื้อปุ๋ยซื้อสารเคมีจากพ่อค้าเร่ สอกกระจายเสียงมาแล้วครับปุ๋ยนู่นนี่นั่น นะฮะมาบริการถึงที่อะไรอย่างนั้น ไม่สมควร นะแต่ถ้าจะสมควรก็จะต้องเอาชื่อที่อยู่มาแต่เดี๋ยวนี้มันก็ทำชื่อที่อยู่ปลอมกันอีกก็ได้ ทีนี้ มันก็มี ไอ้มนุษย์เลวๆบางคนเนี่ย ก็ประเภทว่า เขาขายปุ๋ยใช่ไหมยี่ห้อดังๆ ก็ไปเก็บกระสอบเข้ามา เสร็จแล้วไงเสร็จแล้วตัวเองก็ไปเอา นะฮะ สารอะไรก็ไม่รู้ มาใส่ แล้วก็เอากระสอบ ที่ไปซื้อมาใหม่ๆเนี่ย เอามาสวม เพราะฉะนั้นเวลาท่านซื้อปุ๋ยท่านดูรอยเย็บ รอยเย็บที่กระสอบอะครับ รอยเย็บที่ปากกระสอบต้องเป็นรอยเดียวนะ เอ๊ะถ้าเห็นรอยเย็บ มีร่องรอยสองรูสามรูสองแถวสามแถวอย่างนั้น ไม่เอาเลยครับ และต้องปฏิเสธไม่ซื้อโดยเด็ดขาด ทีนี้พี่น้องครับ ผมเองก็ มีโอกาสเดินไปตามท้องตลาด หรือเดี๋ยวนี้ก็มีคนไปตั้งโรงงานเยอะแยะ เอาอะไรต่ออะไรผสมกัน แล้ว ไม่เขียนออกมาเป็นสูตรด้วยซ้ำนะแล้วก็ไม่อ้างว่าเป็นปุ๋ยด้วยซ้ำ เลี่ยงกฎหมาย แล้วก็ใช้คำว่า สารปรับปรุงดิน แล้วก็เขียนสรรพคุณ ใช้แล้ว ดินร่วนดินโปร่งดินซุยดี ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่า ถ้าคุณไม่ใส่ ขุยมะพร้าวกาบมะพร้าว คุณก็ต้องใส่ขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวใบไม้หรือจะเป็นแกลบ นี่พอเอามาใส่แล้วมันถึงทำให้ดินนะร่วนแล้วก็โปร่ง แล้วแถมบอกว่าใช้แล้ว ดินไม่เป็นกรดแน่ อย่างนี้แสดงว่าอะไร แสดงว่าคุณก็ต้องเอาพวกปูนขาว หรือปูนมาลหรือปูนโดโรไมต์ ใส่เข้ามาด้วยแน่ คุณถึงเขียนว่าใช้แล้วดินไม่เป็นกรด นะเพราะว่าแก้ความเป็นกรดได้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีความเป็นด่างอยู่ โดยสิ่งที่ผมพูดคือ ปูนขาวปูนมาลปูนโดโลไมต์ เนี่ยมันแสดงว่าต้องใส่เข้ามา แถมบอกว่า มีปริมาณธาตุอาหารครบถ้วน อ้าวธาตุอาหารครบถ้วน ก็แสดงว่า ต้องเอาขี้วัวขี้ควาย นะขี้เป็ดขี้ไก่หรือมูลสัตว์หรือ จะเป็นพวกปุ๋ยหมัก โดยเอาใบไม้มาหมัก นะครับพอได้ที่ มันก็มีธาตุอาหารครบไงแต่ปริมาณธาตุอาหารเสริมนะมันมีน้อยไม่เป็นไรเพราะมันใช้น้อยอยู่แล้วแต่ปริมาณธาตุอาหารรองธาตุอาหารหลักเนี่ย มันอาจจะไม่พอเพียง นะครับ เนี่ยเขาก็มักจะเขียน คลุมไว้แบบเนี้ย นะมีปริมาณธาตุอาหารครบถ้วน แล้วก็ขยายความนะคราวนี้ พืชดูดน้ำดี ระบายน้ำดี มันก็มาจากล้วนโปร่งซุยไง แล้วก็ บรรยายสรรพคุณรายละเอียดต่อไป แล้วก็ไปอ้างว่าอุ้ย ใช้ของผมดีกว่า ไอเนี่ยมันถูกนะ ถูกกว่าปุ๋ยเคมีที่คุณไปซื้อ กระสอบละ700 800 900 1,000 1,200อะไรก็แล้วแต่ นะครับบอกว่าถูกกว่า อ้างถูกกว่า แต่ถ้าดูจริงๆแล้วแพงกว่า แพงเพราะอะไร โอ้โธ่ขี้วัวกระสอบละ20 บาท คุณเอามาผสมจนกลายเป็น100นะปูนขาวบางที่บางท้องถิ่น เจ้าหน้าที่เขาแจกด้วยซ้ำไป นะครับหรือไปซื้อมันก็ถูก นะแล้วก็ ปุ๋ยหมักที่เราทำเอง มันก็ไม่กี่สตังค์ เพราะฉะนั้นเวลาเขามาทำเนี่ยเขาอยากให้ดูดีเขาทำไงรู้ไหมครับ เขาก็เอาสิ่งต่างๆที่ผมว่าเนี่ย เอามาคลุกเคล้ากัน นะเอามาเข้าเครื่องผสมเครื่องโม่ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ให้ดูเท่ เพื่อว่าเวลาใส่ถุง จะได้ไม่เปลืองมาก เพราะถ้ามันเป็นผงมันเปลือง เขาก็ไปเข้าเครื่อง อัดเม็ดอีก คุณจะเอาเม็ดกลมก็ไปผ่านจานกลิ้งไปกลิ้งมา ใส่สารเหนียวเข้าไปหน่อยเพื่อจับเมล็ด แล้วก็ใส่กลิ้งไปกลิ้งมานะครับ แล้วก็เขียนสรรพคุณบางคนเขียนหมดเลยครับ นะไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเหล็กสังกะสีทองแดงเขียนโอ้โหมันน่าเชื่อถือซะจริงๆ บอกว่ากระสอบหนึ่งเนี่ย500นะซึ่งความจริง มันควรจะไม่เกิน100ครับราคานะ ต่อกระสอบอะไรครับไม่ควรจะเกิน100ขายบอกกระสอบ500แล้วบอกว่าเนี่ยดีกว่าปุ๋ยเคมี ใช้แล้วดินไม่เสีย นะครับ อ้าวมันก็เป็นธรรมดาเพราะอะไรเพราะคุณใส่ปุ๋ยอินทรีย์ลงไป นะคุณใส่ปุ๋ยอินทรีย์ลงไปคุณใส่วัสดุพืชลงไป นะครับ มันไม่ได้ทำให้ดินเสียอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เวลาท่านซื้อของ ท่านต้องมองให้เห็นเนื้อใน ว่าเฮ้ยมึงเขียนข้างกระสอบแบบนี้เยอะแยะเนี่ย นะแล้วเดี๋ยวสมัยหนึ่งเนี่ยตอนทิดบ้วนบางว่ามายังหนุ่มๆ ผมก็บอกว่า เวลาจะซื้อต้องดูนะ มีชื่อบริษัท มีที่ตั้งที่อยู่ไหม เขาก็ใส่เหมือนกัน บางทีคุณโทรไป ไม่มี ใส่ชื่อโทรศัพท์บ้านชื่อบริษัทมีแต่โทรศัพท์ ไม่มีบ้านเลขที่ที่ตั้งที่อยู่ไม่มี โทรเข้าไปหาตัวไม่เจอแหละครับ เนี่ยวงการเกษตรเนี่ย มันน่า สงสารตรงที่ว่า เกษตรกรเนี่ยมันเป็นหมูให้เขาอยู่เรื่อย ไอ้พวกหลอกลวงขายปัจจัยการผลิต ขายปุ๋ยปลอมยาปลอม กว่าเจ้าหน้าที่จะจับได้ไล่ทัน นะ มันก็ รวยสะดือปลิ้นไปแล้ว เดี๋ยวก็เปลี่ยนชื่อบริษัทใหม่เปลี่ยนที่ตั้งที่อยู่ใหม่มันเป็นแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรท่านต้องรักษาสิทธิ์ตัวท่านเองคุ้มครองตัวท่านเองโดยคำแนะนำจากทิดบ้วนบางประมาเนี่ยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม 73140 ถ้าส่งไลน์ก็ ID Line นะครับ @BUAN 2494 ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร